เอ๊ะ พี่ตุ๊กตาเห็นผู้ชายคนนั้นไหมอะ
อืม เห็น ทำไมเหรอ
หนูเห็นเขามานอนอยู่ตรงนี้2-3 วันแล้วอะ
อืม คนไร้บ้านเหรอน่ะ
ไม่น่าใช่นะดูจากการแต่งตัวแล้วไม่น่าใช่คนไร้บ้านนะพี่ตุ๊กตา
ก็จริง
แต่หนูกลัวว่า เขาจะมาปีนบ้านเราอะสิ
งั้น โทรแจ้งตำรวจเลยดีไหม
เอยอย่าพึ่งเลยดีกว่าลองเดินเข้าไปถามเขาดูก่อนดีไหม
อืม ก็ได้
คุณ คุณ นี่คุณ นี่คุณมานอนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ ไม่ให้ผมนอนตรงนี้แล้วให้ผมนอนตรงไหนแล้วครับ
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นฉันหมายความว่า คุณไม่มีบ้านหรือไง
บ้านเหรอครับ ผม จำไม่ได้อะครับ
หมายความว่าไงอะจำไม่ได้
ก็หมายความว่าผมจำไม่ได้ว่าตัวเองมีบ้านหรือเปล่าไงครับ
แปลกๆนะเนี่ย หรือว่าจะเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์มาทำคอนเทนต์
จริงด้วยนี่ คุณซ่อนกล้องไว้ปะเนี่ย
เออ ไม่ครับไม่กล้องอะไรผมไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรทั้งนั้นแหละครับผมจำไม่ได้จริงๆว่าบ้านตัวเองอยู่ไหน
แล้วนี่คุณชื่ออะไรเหรอ
ผม ชื่อ ไม่รู้ครับจำไม่ได้เหมือนกัน
หนักแล้วนะเนี่ยขนาดชื่อตัวเองก็ยังจำไม่ได้เลยแล้ว บัตรประชาชนอะมีปะ
ไม่มีครับ
แล้วกระเป๋าสตางค์อะมีไหม
ไม่มีเหมือนกันครับนี่ ผม ไม่มีอะไรติดตัวเลยครับ
แล้ว ก่อนคุณจะมานอนตรงเนี้ยคุณมาจากไหนเหรอ
ก่อนหน้าที่จะมานอนตรงนี้เหรอ ผมจำได้ว่า ผมลงมาจากเครื่องบิน แล้ว รู้อีกทีก็ มาโผล่ตรงนี้แล้วอะครับ
โห ดูท่าจะหิวหนักเลยนะเนี่ยไดน่า
แล้ว คุณไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วเนี่ย
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ๊ย ถามอะไรก็จำไม่ได้เลยสักอย่าง งั้นเดี๋ยวคุณรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันไปเอาข้าวมาให้กิน อันนี้
ขอบคุณครับ
แล้วคุณจะให้ฉันเรียกคุณว่าอะไรอะ
ก็ แล้วแต่คุณเลยครับ
งั้น ฉันเรียกว่า ชิงช้าแล้วกัน
ชิงช้า ทำไมต้องเป็นชิงช้าด้วยครับ
เอ้า ก็ฉันเห็นคุณนอนอยู่บนชิงช้าหรือว่าจะให้ฉันเรียกว่าสนามเด็กเล่นหรือไง
อ๋อถ้างั้นชิงช้าก็ดีกว่า ผมกินแล้วนะครับ
นี่คุณใจเย็นๆเดี๋ยวก็ติดคอหรอก นี่ ชิงช้า คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยอย่าบอกนะว่า กับข้าวฉันไม่อร่อยอะ
ไม่ใช่ครับ ผมรู้สึกว่า รสชาตินี้ผมเคยกินมาก่อนอะ
ฉันทำกับข้าวขายอยู่ที่ตลาดน่ะ คุณอาจจะเคยซื้อก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณเคยซื้อเนี่ย ฉันว่า บ้านคุณน่าจะอยู่แถวนี้นะ อ่ะฉันคิดออกแล้ว เดี๋ยวฉันจะให้พี่สาวฉันเนี่ยพาคุณไปแจ้งความดีกว่า รอคุณกินเสร็จก่อน
อ้าว แล้วทำไมคุณไม่พาผมไปล่ะครับ
งานฉันเยอะนะเดี๋ยวฉันต้องกลับไปหั่นหมูหั่นผักเตรียมวัตถุดิบขายของอีก ไปก่อนนะ เป็นไงบ้างอะพี่ตุ๊กตา
ไม่ได้เรื่องอะไรเลย ไม่มีใครมาแจ้งความคนหายเลยสักคน
เอ้า ไม่มีเลยสักเขตเหรอ
ใช่ ไม่มีเลยสักเขต
แปลกเนาะปกติคนหายเนี่ยเขาต้องไปแจ้งความที่โรงพักไว้นะ แล้วนี่ เอาชื่อไปค้นได้ไหมอะ ลืมไป ชื่อตัวเองยังจำไม่ได้เลย แล้วเขาเอาใบหน้าไปค้นทะเบียนได้ปะ
ลองแล้ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะเขาบอกว่านายเนี่ยน่าจะไม่ได้กลับเมืองไทยนาน หน้ามันก็เลยเปลี่ยนไม่ขึ้นในระบบ
อืม แล้วอย่างนี้เราจะเอายังไงดีอ่ะพี่ตุ๊กตา
นี่ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย จะให้นายนี่เข้ามาอยู่บ้านกับเราด้วยเหรอ
แต่เขาน่าสงสารนะพี่
ก็ได้ ฉันยอมให้นายเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ก็ได้ แต่ว่ามีกฎอยู่หนึ่งข้อนะ คือนายห้ามขึ้นไปที่ชั้นสองเด็ดขาด ฉันให้นายอยู่ได้แค่ที่ชั้นหนึ่ง เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ถ้านายขึ้นไปข้างบนนะ ฉันจะไล่นายออกจากบ้าน แล้วถ้านายทำอะไรฉันกับน้องสาวฉัน ฉันจะไปแจ้งตำรวจให้มาจับนาย แล้วนี่นายไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วเนี่ย
ก็ จำ
จำไม่ได้ ถามอะไรก็จำไม่ได้เลยสักอย่าง ฉันเดาว่า คุณชิงช้าเนี่ย น่าจะไม่ได้อาบน้ำมาตั้งแต่วันที่นอนอยู่ตรงนั้นแล้วแหละพี่ เออ งั้นเดี๋ยวนายไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวฉันหาชุดให้ ตามฉันมา
ตำรวจว่ายังไงบ้าง
ไม่เจอเลยค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดที่สนามบินน่ะ
ไม่มีค่ะ
และนักสืบที่ฉันจ้างให้ไปดูอ่ะ
ไม่เจอเหมือนกันเลยค่ะ
เธอทำเต็มที่หรือยังเนี่ย คนทั้งคนหายไปได้ยังไง
ฉันทำเต็มที่แล้วจริงๆนะคะ
ทำเต็มที่แล้วทำไมหาไม่เจอ
ก็
บายบาย พอก่อน พ่อว่าปิ่นเขาต้องทำเต็มที่แล้วล่ะ ปิ่นเอางี้ เดี๋ยวเธอไปประกาศให้ทั่วเลยนะ ว่าถ้าใครเนี่ยสามารถหาตัวปอเจอ หรือถ้าใครมีเบาะแสที่ทำให้เราไปถึงตัวปอได้ ฉันจะให้รางวัลล้านหนึ่ง แต่เธอจำเอาไว้เลยนะ เสียเงินเท่าไหร่ฉันก็ไม่ว่า แต่ยังไงก็ต้องตามหาตัวปอให้เจอ
ได้เลยค่ะ
คุณพ่อแน่ใจใช่ไหมครับ ว่าน้องกลับไทยแล้วอะครับ
แน่ใจสิ เพราะว่าก่อนที่น้องจะขึ้นเครื่องพ่อยังโทรคุยกับน้องอยู่เลย
น้องไม่ได้โกหกใช่ไหมพ่อ
จะโกหกไปเพื่ออะไร
ปอมันอยู่ต่างประเทศมาหลายปีครับ มันอาจจะไม่อยากกลับไทยแล้วก็ได้นะครับ
ก็แล้วทำไมไม่บอกพ่อมาตรงๆจะโกหกทำไม
บางที ปออาจจะไม่อยากทำให้พ่อเสียใจนะครับ ผมรู้นะครับพ่อ ว่าน้องมีความสามารถมากกว่าผม แล้วผมก็เชียร์ให้น้องเป็นประธานบริษัทมาโดยตลอด แต่ช่วงนี้สุขภาพของคุณพ่อก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงนะครับ แถมสถานการณ์ของบริษัทก็ไม่ค่อยจะสู้ดี ผมไม่ได้จะแช่งคุณพ่อนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณพ่อเป็นอะไรไปก่อนที่จะแต่งตั้งประธานบริษัทคนใหม่ บริษัทที่คุณพ่อสร้างมากับมือจะเกิดปัญหานะครับ
เอางี้ เดี๋ยวเรื่องนี้พ่อขอคิดดูก่อนก็แล้วกัน
ครับพ่อ
ยังไงตอนนี้แกไปช่วยปิ่นตามหาน้องก่อนดีกว่า
ครับ เมื่อกี้ผมขอโทษนะ ที่ผมแกล้งดุคุณอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันรู้ว่าคุณทำไปเนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากให้คุณพ่อสงสัย
เอาไว้ผมเป็นประธานเมื่อไหร่เนี่ย สิ่งแรกที่ผมจะทำเลยคือขอคุณแต่งงาน
จริงไหมคะ
จริงสิ คุณทำเพื่อผมมามากมายขนาดเนี้ย เรื่องแค่นี้ผมทำให้คุณได้อยู่แล้ว แต่ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องคุณอยู่เรื่องนึง
เรื่องอะไรล่ะคะ
ผมอยากให้คุณช่วยทำลายหลักฐานเกี่ยวกับปอที่สามารถเชื่อมโยงมาถึงเราอะ เรื่องแค่นี้คุณช่วยผมได้ไหม
เรื่องแค่นี้เนี่ยฉันทำให้คุณได้อยู่แล้ว
คุณเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
อืม หอมจริงๆเลย อืม เสร็จละในชิงช้า หิวยัง
หิวครับหิวไส้จะขาดแล้วเนี่ย
เนี่ย นายอยากกินอะไรอ่ะเลือกกินได้หมดเลยนะ
งั้น ผมขอขนมจีนแล้วกันครับอยากกินขนมจีน
ได้ค่ะ อ่ะนี่ ล้นๆแน่นๆเลย
งั้นผมโซไว้เลยนะ
ได้เลย กินช้าๆก็ได้คุณ
อืม
เป็นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า รสชาติคุ้นๆอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ ความจำผมกลับมาแล้ว
คุณพ่อเรียกผมมามีเรื่องอะไรเหรอครับ หรือว่าเจอน้องแล้ว
นั่งก่อน
ครับ
เรื่องน้องเนี่ย ยังไม่เจอหรอก แต่แกจำได้ไหมว่าแกเคยคุยอะไรกับพ่อ
เรื่องที่ผมขอเป็นประธานบริษัท
คือพ่อคิดดูแล้วนะ พ่อตัดสินใจแล้วล่ะว่าพ่อจะยกตำแหน่งประธานบริษัทเนี่ยให้แก
จริงเหรอครับพ่อ ผมจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ครับ ไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวังแน่นอนครับ
อ่ะเป็นเอาเอกสารแต่งตั้งประธานบริษัทมา
เดี๋ยวก่อนครับคุณพ่อ
ปอ
ปอ แกหายไปไหนมาวะเนี่ย รู้ไหมว่าทุกคนเป็นห่วงแกแทบแย่
ผมว่าพี่เลิกตีสองหน้าเหอะ
ตีสองหน้าอะไร แกพูดเรื่องอะไรเนี่ยพี่ไม่เข้าใจนะเว้ย
ใช่พ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พ่อครับ ปิ่นกับพี่ไบร์ทพยายามจะกำจัดผมครับ
จริงป่ะไบร์ท
แกพูดบ้าอะไรเนี่ยปอ ไม่จริงนะครับพ่อ พ่อลองคิดดูสิครับ ผมจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรครับ คุณพ่อก็รู้ว่าผมรักน้องมากแค่ไหนครับอย่างเช่นตำแหน่งประธานนะครับ ผมก็เชียร์น้องมาตลอด ถ้าผมคิดจะกำจัดน้องอะผมจะเชียร์น้องทำไมล่ะครับพ่อ
ก็เพื่อให้คุณพ่อตายใจไง
ปอ แล้วทำไมแกถึงคิดว่าไบร์ทจะกำจัดแก
วันที่ผมกลับมาประเทศไทย ปิ่นเป็นคนไปรับผมมาจากสนามบิน ปิ่นผสมยาสลบในน้ำให้ผมดื่ม พอผมสลบไป ปิ่นกับพี่ไบร์ท ก็ลากผมไปโยนลงในบึง หัวผมไปกระแทกโขดหินจนความจำเสื่อม
แกแต่งเรื่องเก่งดีนี่ ไปเรียนถึงเมืองนอก ฉันก็นึกว่าแกไปเรียนบริหาร ที่ไหนได้ ไปฝึกแต่งนิยายเหรอถึงได้แต่งเรื่องเก่งขนาดเนี้ย
ยังมีอีกนะครับ ผมเดาว่าคุณพ่อคงให้ปิ่น ไปแจ้งความคนหายใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ปิ่นไม่เคยไปแจ้งนะครับ
ปิ่น ที่ปอพูดเป็นความจริงหรือเปล่า
คือว่า
ฉันถามว่าจริงไหม
ผมรู้แล้วครับคุณพ่อ ทั้งหมดเนี้ย เป็นเพราะยายปิ่นแน่
คุณไบร์ททำไมมาโทษปิ่นแบบนี้ล่ะคะ สิ่งที่ปิ่นทำทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าคุณไบร์ทเป็นคนสั่ง
ฉันสั่งเหรอ เธอมีหลักฐานไหมล่ะ ถ้าไม่มีหลักฐานนะฉันจะฟ้องเธอข้อหาหมิ่นประมาท เนี่ยเห็นไหม หลักฐานก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
พี่ไบร์ท พี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า ปิ่นไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะ ต่อให้ผมจะอยู่หรือตายปิ่นก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้ว
ก็ ยายปิ่นมันแอบรักฉันไง มันก็เลยทำทุกอย่างเพื่อเอาใจฉัน
คุณนี่เสแสร้งไม่เปลี่ยนเลยนะ
แล้วนี่ใครอีกวะเนี่ย
คุณจำฉันไม่ได้เหรอคะ
หรือว่า
ใช่ค่ะ ฉันคือตุ๊กตา คนที่คุณพยายาม ฉันเมื่อ5 ปีก่อนนี่ไง
ตุ๊กตาเล่าให้ผมฟังหมดแล้วนะครับ เรื่องที่พี่พยายามจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับตุ๊กตาแต่พี่ไม่ยอมรับ
จะให้ฉันยอมรับอะไร ฉันไม่ได้ทำซะหน่อย
ที่พี่ไม่ยอมรับเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานใช่ไหมล่ะ แต่ว่าครั้งเนี้ยมันจะไม่เหมือนครั้งที่แล้ว
ทำไม แกจะบอกว่าแกมีหลักฐานนี่เหรอ
กล้องวงจรปิดจากสนามบิน จับภาพตอนที่พี่ขับรถตามปิ่นออกจากสนามบิน
แกคิดว่าหลักฐานแค่นั้นจะทำอะไรฉันได้เหรอ ฉันอาจจะ บังเอิญไปอยู่ตอนนั้นก็ได้
เรื่องนั้นผมก็ไม่รู้พี่ต้องไปแก้ตัวตำรวจเอาเอง
แกแจ้งตำรวจเหรอไอ้ปอ
ฉันเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นคนแจ้งตำรวจเอง
หลบไปดิ
คุณไบร์ทรอปิ่นด้วย
หนีไม่รอดหรอกค่ะ ป่านนี้ตำรวจน่าจะมาดักรออยู่ที่หน้าบ้านแล้ว
นี่เธอสองคนนี่ ใช่ลูกป้าเอ๊ะแม่ครัวคนเก่าที่บ้านฉันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
คุณพ่อนี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ตอนนั้นแกอยู่ที่อเมริกา แกก็เลยไม่รู้เรื่อง คือตั้งแต่ป้าเอ๊ะเสียไปเนี่ยพ่อก็เลยจ้างสองคนนี้ให้เป็นแม่ครัวที่บ้านต่อ แล้วคืนหนึ่งเนี่ย ตุ๊กตาเขาก็ร้องโวยวาย ว่าเจ้าไบร์ทเนี่ยแอบเข้าห้องเขาจะข่มขืนเขา แต่ทุกคนไม่มีใครว่าเจ้าไบร์ทผิดหรอกเพราะเขาคิดว่าตุ๊กตาเนี่ยจะจับเจ้าไบร์ท
ฉันก็เลยออกจากบ้านหลังนี้ แล้วก็ไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกเลยค่ะ
แล้วนี่ พวกเธอไปเจอกันได้ยังไงเนี่ย
อ๋อ ตอนนั้นที่ปิ่นกับพี่ไบร์ทโยนผมลงบึง ผมไม่ตายแล้วผมฟื้นขึ้นมาก็ไปอาศัยอยู่แถวสนามเด็กเล่นนะครับสองคนนี้ไปเห็นผมก็เลยให้อาหารแล้วก็ให้ที่หลับที่นอน
แล้วนี่แกจำพวกเขาไม่ได้เหรอ แกรู้ไหม ว่านี่พวกแกวิ่งเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
โหพ่อ จำไม่ได้หรอกครับเป็น10 ปีแล้วมั้ง
เอาแล้วเห็นว่าความจำเสื่อมแล้วนี่ความจำแกกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ครับเป็นเพราะอาหารที่สองคนนี้ทำครับ
เป็นเพราะอาหาร
ใช่อาหารที่สองคนนี้ทำเนี่ยรสชาติเหมือนกับที่ป้าเอ๊ะทำให้ผมกินตอนเด็กๆเปียบเลย ความจำผมก็เลยฟื้นกลับมา
จะว่าไปก็ คิดถึงอาหารฝีมือป้าเอ๊ะเขาเหมือนกันเนาะ ถ้างั้นก็ ว่างๆถ้าเธอสองคนว่างก็แวะมาทำอาหารให้ฉันชิมบ้างสิ
ได้ค่ะ
โอ้ยอย่าเลยพ่อ
อ้าว ทำไม
ผมว่านะ ให้สองคนนี้ย้ายมาอยู่บ้านเราเลยดีกว่า
จะให้ฉันสองคนย้ายมาเป็นแม่ครัวเหรอคะ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
ไม่ใช่ ให้มาอยู่ในฐานะภรรยาของประธานบริษัทไงเล่า คุณพ่อว่าไงครับ
ก็ถ้าทั้งสองคนเขาไม่มีปัญหาอะไร พ่อก็ไม่มีปัญหาหรอก
ว่าไงคุณ
ก็ได้
อ้าว ถ้างั้นก็ จะไปยืนทำไมอ่ะ เอามาลูกสะใภ้มา แล้วคนไหนวะเนี่ยเฮ้ยสองคนเลยเหรอไอ้ปอ
คนนี้พ่อคนนี้คนนี้
อ๋อคนนี้ใช่ไหม
ทีมงานทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณร้านอาหารครัวคุณสุ และร้านอาหารครัวคุณกิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำคลิปนี้และเลี้ยงอาหารกลางวันกับนักแสดงและทีมงานทะเล้นฟิล์มด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านเป็นกัลยาณมิตรกับพี่โอปอ CEO ทะเล้นฟิล์มของเรานี่เองสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบอาหารใต้และอาหารภาคกลาง ทางร้านมีบริการรับรองความสดสะอาด และรสชาติถูกปากแน่นอน ราคาก็ถูกใจด้วย ร้านตั้งอยู่ซอยนวมินทร์139 ในตลาดคุณตุ๊กนะครับ
ในโอกาสนี้พี่โอปอ CEO ทะเล้นฟิล์มได้มอบเทพเจ้าฮกลกซิ่วให้กับคุณสู่และคุณกิตเพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัวและกิจการของทั้งคู่ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่ดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามความสนุกได้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ